แทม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 
โอ้ย
โอ้โหได้ฮะ
ครับ
ผมอยากบอกนิดนึงว่าตอนนี้คะแนนอยู่ที่มือเราแล้วนะครับ
อุ้ยมันมาไวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มาไวมากครับ
โอ้โห
เออ โหครับ และนะครับ มาถึงผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปอ่ะทีมที่ผ่านเข้ารอบในรอบต่อไปก็คือ
แทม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 
โอ้ถึงขั้นทำซาวเองเลยนะครับ
ดี
ไม่มีซาวฮะเออเราต้องทำซาว
เออ เยี่ยม
ไม่มีค่ะ
เองครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเอาต่อเลยครับต่อต่อเลย
ทีมที่ผ่านเข้ารอบก็คือทีม
บอกเลยว่า คือ
แทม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 
คือ
โอ้ย
ก็นะครับ ทีม ทีม ทีมบอกเลยว่า จากการที่เราเดินทางมาสี่สัปดาห์ ทีมที่ได้เข้ารอบต่อไปก็คือ
ทีม
ทีม ที่เหน็ดเหนื่อยกันมาเป็นเดือน และในวันนี้นะครับ ทีมที่ได้เข้ารอบต่อไปก็คือ
คือ
ทีมบัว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 
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เสียงใครกรีดมาด้วย
ครับยินดีด้วยครับ
โอ้
เดี๋ยวขอเชิญทีมปัวปัวปัวอยู่ข้างหลังก่อนเลยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
เดี๋ยวขอ standby ข้างหลังก่อนเลยค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวขอเชิญทีมโรวันเข้าตรงกลางเลยค่ะ
เชิญครับ
เสียงใครหัวเราะวะ
นะครับก
ไอ้ซอสอ่ะ
็ บอกเลยว่าทั้งสองทีมก็ทำมาได้อย่างเต็มที่นะครับบูไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ทางทีมแคนไอบอลวันเนี่ยก็ทำเต็มที่แล้วครับ ผมยังชื่นชอบเลยผมบอกเลยว่า ดูไปเนี่ยขนลุกไปครับมันแบบ KK Town เรามีคุณภาพทุกคนทุกท่านจริงๆ
ใช่ครับ
สำหรับเค เค Star
เรื่องเสียงร้องนี่ก็คือที่สุดจริงๆค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับกับทีม Can I Borrow One ค่ะ
ใช่ครับ ทางคณะกรรมการมีอะไรจะพูดถึงทีมแคนไอบอลวันบ้างไหมครับ อ่าขอเชิญพี่ชายหาดก่อนเลยครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับ พวกคุณคือสุดยอดของ คน
ขอเชิญพี่ชายหาดอ่า
อ้าวลืมเปิดไมค์โทษที
แสดงพูดถึงทีมนี้หน่อยครับ
<laughs> โทษทีโทษทีพูดไปแล้วลืมเปิดไมค์ เอ่อก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า พวกคุณคือสุดยอดนะครับมาถึงตรงนี้ได้คือผมบอกเลยผมเป็นแฟนคลับแล้วก็ติดตามมาทุกรอบโชว์ต้องบอกว่าเป็นเป็นทีมที่ซ้อมอย่างดีคุณภาพเสียงก็ดีนะครับแต่ละคนนี่ ว่าง่ายก็คือเป็นนักร้องได้เลยในชีวิตจริงแล้วก็ แล้วก็ผมก็ได้ได้ยินได้ฟังมาหลาย ๆ รอบก็รู้สึกว่า ไม่มีอะไรต้องต้องเสียใจเลยครับ ถ้าจะต้องผิดหวังก็ให้เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับการแข่งขันในอื่น ๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีให้แน่นอนนะครับสำหรับทาง เค เค Studio ก็ รอจะรอชมวันที่พวกคุณก้าวขึ้นมารับรางวัลกันทุกคนครับ
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่
ยอดนะ
ให้นะค
ะ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับอ่าต่อไปคุณพาโบครับกล่าวอะไรถึงทีมแคนไอบอลวันหน่อยครับ
ะ
เออจะ ไม่ได้บอกแค่ Can I Borrow One ดีกว่า ผมว่าบอกทุกๆคนเลยที่เข้ามาสมัคร เข้ามาเล่นกิจกรรมนี้กัน และอาจจะเข้ามาไม่ทัน หรืออาจจะไม่ถนัดในรูปแบบนี้ ต้องบอกว่าจริงๆเราพยายามจะหากิจกรรมหลากหลายรูปแบบให้ได้ร่วมสนุกกัน ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถกันอยู่แล้ว แต่ละคนถนัดคนเดียว ถนัดเป็นทีม ถนัดเป็นอะไรเงี้ย อันนั้น ก็เดี๋ยวรอดูในอนาคต ซึ่งมันไม่ได้จบแค่นี้แน่นอน เดี๋ยวมันจะมีอีก
อืม
นะครับ มี พื้นที่ให้กับน้องๆที่ เข้ามาเล่นเป็นโรนักร้อง ชอบร้องเพลง ได้ขยับขยายต่อต่อเนื่องไปแน่นอน เราไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ดังนั้น ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เพราะทุกคนเก่งมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะหา กิจกรรมแล้วก็เวทีตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะครับ ใน KK Town ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่พะโบ
ขอบคุณครับ
บอกเลยว่า KK Town เนี่ยคือพื้นที่สำหรับโอกาสนะครับ ซึ่งใครมีความสามารถเนี่ย ครั้งหน้ายังมีอยู่นะสำหรับ เค เค Star ไม่มีหายไปแน่นอนครับ
ใช
ใค่รมีความสามารถก็สมัครกันได้นะครับ บอกเลยว่าเงินรางวัล เยอะแน่นอนครับอ่ะคนสุดท้ายครับพี่ปาราครับกล่าวอะไรถึงทีม Can I Borrow One สักหน่อยหนึ่งครับ
เอ่อสุดยอดมากๆครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปแต่ว่า ไม่ใช่ว่าทีมพวกคุณไม่ดีนะครับ ทีมพวกคุณสุดยอดมากๆครับ ทำให้ผมประทับใจได้ทุกโชว์เลยจริง ๆ ครับ อ่า สิ่งที่ผมอยากฝากทุกคนก็คือแบบอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ ทำต่อไปครับ อย่าทิ้งว่า อ่า ตรงนี้มัน มันไม่ใช่เวทีเดียวที่เราจะประประกวดได้ครับ มันยังมี มันยังมีรายการอื่น ๆ ให้เราได้ลงมาแข่งขันอีก รอต่อไป เค เค Studio มีแน่นอนฮะ อย่าลืมครับอย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับ
ขอบคุณมากครับ
ทำต่อไปเรื่อยๆครับ ทำดีแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ภาระ
ทำกันไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็ทางทีม Can I Borrow One ครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงทั้งกรรมการและคนดูไหมครับ
ก็ อยากฝากเอ่อ อย่างหัวข้อคอนเซปต์วันนี้ก็คือ back to basic นะครับ ถึงวันนี้จะไม่ผ่านเข้ารอบแต่ก็อย่างน้อย เอ่อทุกคนก็กลับมาเป็น เอ่อตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ก็คือก็ยังอยู่ในจุดที่ตัวเองเริ่มมายังไงก็แบบนั้นนะครับ จบแบบนั้น
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็ กองเชียร์ทุกคนนะครับ และที่ขาดไม่ได้ที่ต้องขอบคุณคือ คุณตากล้องที่เรามองไม่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็คนสร้างสรรค์ฉากและ สิ่งต่างๆให้ให้เรานะครับ เอ็กโจ นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกๆเอ่อแรงใจที่เชียร์มาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ก็พวกเราทั้งสี่คนทำเต็มที่แล้ว ไม่ใช่แค่พวกเราทั้งสี่คน ทุกคนในณที่นี้ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามผลงานของพวกเราต่อไป ก็อยากจะให้ทุกคนได้รับชมผลงานในแบบที่มันแตกต่างกันของเราพวกเราสี่คนนะคะ ด้วยสไตล์ที่ต่างกันของพวกเรา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ ต้องขอบคุณพี่สำลีที่ อาจจะติดภารกิจไม่ได้อยู่กับเรา แต่พี่สำลีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา ได้มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณกรรมการทุกท่าน ขอบคุณ อ่าทุกคนที่ช่วยกันโหวต พวกเรานะครับ ทุกคนเป็นพลังใจให้เราได้ทำโชว์ดีๆ ให้ทุกคนได้ดูกันทุกอาทิตย์ เอ่อถ้าไม่มีทุกคนเราก็ไม่มีกำลังใจในการที่จะทำโชว์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูอะครับ ก็ หนึ่งเสียงโหวตทุกคนมันมีความหมายกับพวกเรามากไงก็ขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
อืมขอบคุณทางทีม Can I Borrow One มากๆนะครับอ่ะผมก็อยากฝากบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่มีไม่มีพวกคุณเนี่ย เราก็จะไม่มีสิ่งดีๆ ให้ได้ชมกันนะครับ ก็ขอให้พวกคุณเนี่ย สู้ต่อไปนะ สู้ๆครับ เดี๋ยวโอกาสก็จะมาถึงเองสักวันครับทำต่อไปเรื่อยๆครับ อย่ายอมแพ้นะฮะ สู้ๆครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
พวกเรา
ับ
ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ับ เอาเอาขอขอขออีกอย่างหนึ่งได้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เอ่ออย่าอ่าพวกเราจะไปร้องเพลงหน้าบาร์กันอยู่สม่ำเสมอนะครับ หลังจากนี้ก็อย่าลืมไปติดตามดูพวกเรากันด้วยนะครับ
ได้เลยครับได้เลย
อ่าได้เลยครับทุกคนก็ไปให้กำลังใจได้นะคะทั้งทีม Can I Borrow One แล้วก็ยังมีนักร้องอื่นคนอื่นๆ เยอะแยะมากเลยในเมืองเราก็ไปให้กำลังใจได้ที่หน้าบาร์นะคะ ขอบคุณค่
ได้เลย
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ